เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอ Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายผู้คนนะครับนะเข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผม Nakarin มีดหมอ Channel ก็ได้มีโอกาสเข้ามานั่งทักทายนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามานั่งพูดคุยกับแฟนคลับทุกๆท่าน อย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือว่าท่านใหม่นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่านติดตามรับชมแล้ว ท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับ ดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกัน แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม การเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เปรียบเสมือนเข้ามาช่วยกันเขาเรียกว่าทำการเผยแพร่นะครับนะ หรือว่าเข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อนะครับนะที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกวย และหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ที่กล่าวมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจิหรือว่าเป็นพระอริยสงฆ์นะครับที่ เป็นที่รู้จักของศิษยานุศิษย์หรือว่าเป็นที่รู้จักของผู้คนนะ ต้องบอกว่าทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับนะ พูดถึงชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าขจรกระจายไปทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับทั้งในและต่างประเทศต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เอาละครับวันนี้ก็นะครับนะจะได้นำเอาเป็น มีดนะครับนะ มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ที่สำคัญที่วางไว้นะครับนะ ตรงด้านล่าง สุดเลยจะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะ ก็หากท่านไหนนะครับก็ สนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ เกี่ยวกับผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ท่านได้สร้าง เอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 นะ เขาเรียกว่าเป็นยุคที่สงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับเกิด เขาเรียกว่าต่อเนื่องกันมายาวนานนะ ก็หลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้ในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะหากท่านไหนที่ มีความสนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ เบอร์ 0863291496 นะครับนะกดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับทุกเวลานะ สายก็เปิดอยู่ตลอดเวลานะครับนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับที่ก็มาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วก็ท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้ ก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ให้โทรเข้ามาได้นะในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั่นก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามเป็นคำตอบฟังดูแล้วว่าเหมือนจะดีสำหรับท่านใหม่ๆนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับที่ยิ่งกว่าก็เป็นคำถามและคำตอบที่ไปทำลาย ความรู้สึกของคนนะครับและคนที่จะถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะครับก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนั้นนะ ถ้าไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาแล้วก็จะไปเป็นประเด็นนะ เอาล่ะครับเป็นนั้นว่านะครับก็คือ วิธีก็อยากจะให้ท่านก็คือ เข้าดูนะครับค่อยๆดูค่อยๆศึกษาในช่องทาง YouTube นะ ที่วางไว้หน้ากล้องขณะนี้นะครับก็เป็นมีด ยุคกลางนะครับนะนี่ทั้งสองเล่มที่วางไขว้กันอยู่จะเป็นยุคกลางส่วนที่วางไว้นะครับด้ามไม้ ด้ามงาฝักไม้ด้ามนี้จะเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะแต่วันนี้จะนำเอาเป็นเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้รับชมนะ นี่นะครับนะเป็นมีด ด้ามงาฝักไม้ที่สำคัญเป็นมีดแหมเรียบนะครับนะก็จะ เป็นมีดที่หายากอีกเล่มหนึ่งนะครับนะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะประมาณนี้นะ นี่นะครับเป็นมีด แหมเรียบๆนะครับนะ ด้ามงาก็เป็นงาดิบๆเป็นงาแท้ๆนะครับนะ ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ เอาละนะครับพอเรา พูดถึงมีดเล่มนี้เราก็ลองมาชมกันนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตก็จะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นแหมส่วนปลายของฝักนะครับนะ เป็น มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับนะยุคกลางนะยุคกลางนะ นี่นะครับที่ ให้ชมให้ดูนี่นะครับเรียกว่า มองตรงไหนอย่างไรก็ เห็นเต็มไปด้วยความงดงามนะครับนะความงดงามนี่นะ สำหรับมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดที่ งาธรรมชาตินะครับที่สำคัญนั้นเป็นมีดที่ได้ผ่านเรื่องราวต่างๆมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ เป็นมีดที่อยู่ในยุคเขาค้อนะครับนะมีดเล่มนี้นะ ผ่านสมรภูมินะ เฉพาะใบนะครับใบมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่เขาเรียกว่า7นิ้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ท่านได้ เห็นให้ชัดๆนะครับนะ ทุกเล่มนะครับทุกคลิปทุกวิดีโอเวลาผมนำมีดแต่ละเล่มมาทำเนี่ยผมจะเน้นซูม ให้ท่านได้ดูรายละเอียดของ เนื้อของเหล็กนะครับนะ ว่ามีความเก่านะครับนะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรถึงยุค นะครับถึงสมัยนะตามที่ผมได้กล่าวมาหรือเปล่านะ สันมีดก็เรียกว่าหนามากเลยทีเดียวนะครับนะมีดทุกเล่มนะครับจะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ แต่ จะบอกไว้นะครับนะ มีดอยู่ในยุคไหนแล้วก็ของช่างอะไรนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นศิลปะของช่างฉิมนะ เป็นการตอกลายน่องสิงเขาเรียกว่า พูดถึงน่องสิงนี่ก็ เป็นลายที่นิยมนะครับนะ โดยเฉพาะศิลปะของช่างสอนนะครับนะไอของช่างฉิมนะ เรียกว่าเป็นที่นิยมของ ผู้คนค่อนข้างที่จะมากนะครับนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นมีดที่3ล่องเลือดนะ เป็นมีด3ล่องเลือดนะครับนี่นะฮะก็ปกติเราจะเห็นกันได้เป็นมีดล่องเลือดเดียวนะ หนึ่งล่องเลือดเท่านั้นเองนะครับแต่สำหรับเล่มนี้จะเป็นมีด3ล่องเลือดนะครับนะนี่เป็น ร่องเลือดที่2แล้วก็นี่เป็นเลือดที่3นะครับก็ตีสลับกันเอาไว้ว่ากันง่ายนะครับเป็นสลับฟันปลานะ ส่วนลายที่ท่านเห็นอยู่จะเป็น ดอกพิกุลนะครับแล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่า ช่อฟ้ากนกนะ ที่สำคัญนั้นนะครับมีดเล่มนี้ก็จะเต็มไปด้วยเรื่องของคราบไคลนะ นะครับนะมองมุมไหนอย่างไรก็ เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนะ บนสันมีดก็จะเป็นสันปะหมอนะ มี ความปราณีตนะครับมีรายละเอียดนะครับในการตอกในการตีนะ นี่นะครับนะก็ ผมจะเน้นให้ท่านอ่านในเรื่องของ ผิวของเหล็กนะครับนะผิวของเหล็กนะ ว่าแต่ละ เล่มนั้นนะครับนะ มีความเก่าแล้วก็แสดงออกถึงความเป็นธรรมชาตินะครับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะ ถ้าผมจะไปบอกว่าแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับบางท่านก็มองก็ไม่ใช่นะครับนะ มองก็บอกว่ามันไม่ใช่หรอกมันไม่ เป็นไปไม่ได้หรอกประมาณนี้นะครับนะมันไม่เก่ามันไม่ แท้อะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะนั้นการมองก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ ก็คนจะได้ของดีหรือของไม่ดีไปไว้ในครอบครองเนี่ยถือว่าการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องนะครับนะอีกคนหนึ่งมอง ตรงไหนเท่าไหร่ก็เห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนนั้นที่เขามีสายตาแหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการมองนะครับนะ นี่แหละครับก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับเราคงไม่ สามารถที่จะบังคับให้ทุกคนเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะ มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลยนะครับนะผมไม่ได้คิดอะไรนะ นี่ครับก็สำหรับมีดเล่มนี้นะ ให้ท่านลองวิเคราะห์แล้วก็ศึกษาดูนะครับหาก ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรผมอยากให้โทรเข้ามานะครับนะ พูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะที่เบอร์ 0863291496 นะ ผมจะไม่บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ ให้ท่านดูให้ท่านชมก่อน เพียงแต่เมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับนะก็อยากให้โทรเข้ามานะได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 โทรเข้ามาได้เลยนะครับนะในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบนะครับนะ ให้ท่านนะครับนะ ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็คือในเรื่องของเก๊แท้เท่านั้นเองนะครับอันนั้นก็จะไม่ได้ตอบให้นะครับไม่ต้องถามเข้ามานะ ที่สำคัญนะครับเวลาเข้ามาติดตามรับชมเนี่ยผมก็อยากให้ท่านเนี่ยก็ ต้องเป็นผู้เขาเรียกว่าฉลาดเลือกนะครับนะก็หมายความว่าเลือกในสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานเท่านั้นนะ แม้ทั้งคำพูดของผมนะครับบางคำบางประโยคอาจจะพูดไปแล้วนะครับทำให้ไปกระทบกระทั่งนะครับความรู้สึกดีๆของท่านผู้ฟังนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องกราบขออภัยนะครับมาไว้ที่นี้ด้วยนะ ก็เป็นนั้นว่านะครับอะไรที่มันไม่ดีมันไม่ได้เกิดประโยชน์ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะครับมองว่าเป็นคำขยะนะครับนะทิ้งไปได้เลยว่ากันง่ายนะไม่ต้องเก็บให้มันหนักเปล่าๆว่ากันง่ายนะครับนะ เลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไปใช้งานนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับประมาณนี้นะ ก็เป็นนั้นว่าก็ อะไรที่มันไม่ดีนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะ เพราะเก็บไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ ก็อย่าไปนะครับนะ นำไป นะครับนะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับนะฝากเอาไว้เลยนะ ก็เป็น สิ่งที่ท่านผู้ชมนะครับนะเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าเลือกเองนะครับนะเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่คัดสรรเองว่ากันง่ายนะครับนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนอย่างไรนะ จริงๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับนะ ก็ฝากเอาไว้นะครับเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาก็14นะครับนะ14 นาทีกับ23 วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ สำหรับท่านผู้ชมนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้ว ท่านเห็นว่านะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับก็ให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็นะครับนะ เมื่อเข้ามา ติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับนะท่านติดตรงไหน แล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็ อย่าลืมนะครับก็ ให้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับใน ทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับนะ สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ